แม่
ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ เสียใจที่ฉันยังไม่ตายเหรอ
เปล่านะ ฉันก็แค่แปลกใจอะ ฉันคิดว่า แกตายไปแล้ว แต่นี่แกไปอยู่ที่ไหนมา หายไปไหนมาตั้งหลายปีมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
พอแก้วจะไม่อยากรู้ทำไม แกไม่เคยสนใจด้วยซ้ำว่าฉันจะเป็นตายร้ายดียังไง
ทำไมแกถึงพูดอย่างนั้นล่ะ ฉันสนใจสิฉันเป็นเพื่อนแกนะ แกเล่าให้ฉันฟังดีกว่าว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไง แกเล่ามาให้หมดเลยนะ
โอ้ยพอแล้วแก้วเลิกปลอมได้แล้ว ไม่ต้องมาแกล้งทำว่าเป็นเพื่อนสนิทฉันหรอก ฉันมันโง่เองอะ ที่ไม่เคยดูแกออกเลย
ทำไมแกถึงพูดแบบนั้นล่ะ
เพราะแกไม่เคยสนใจไงว่าฉันจะเป็นยังไง แกดีใจที่ฉันหายไป เพราะแกจะได้ฉวยโอกาสนี้แย่งป้องไป แล้วพอฉันกลับมา แกเริ่มกลัวไหมล่ะ ว่าฉันจะแย่งป้องกลับไปอีกอะ
แกคงรู้เรื่องฉันกับป้องแล้วสินะ แล้ว แกจะโกรธทำไมอ่ะในเมื่อแกก็ตั้งใจจะบอกเลิกป้องอยู่แล้วดิ ฉันมีสิทธิ์จะคบกับป้องนะ
ฉันไม่ได้โกรธเรื่องป้อง ฉันโกรธเรื่องแก เพราะแกเป็นเพื่อนคนเดียวในชีวิตของฉันที่ฉันมี แต่แกกลับดีใจที่ฉันตาย เพราะเรื่องผู้ชายคนเดียวอ่ะ
แกไม่น่ากลับมาเลยอะแกจะกลับมาทำบ้าอะไร
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ
งั้นถ้าเมย์ตายทุกอย่างก็จะจบใช่ไหม
แก้วใจเย็นๆแก้วใจเย็นๆ
ตาย
ฉันมองแกผิดไปจริงๆ ฉันคิดว่าแกเป็นเพื่อน
คนเห็นแก่ตัวอย่างแกก็มีแค่ฉันนี่แหละที่เป็นเพื่อนแกในชีวิตนี้ฉันไม่เคยขออะไรแกเลยนะเมย์ แต่ฉันขอได้ไหม แกอย่าเอาผัวฉันไปเลย นี่เมย์แกอย่าทำเหมือนตัวเองถูกทำร้ายหน่อยเลยเมย์ แล้วที่ผ่านมาแกเป็นเพื่อนที่ดีงั้นเหรอ แกเคยแปลกใจบ้างไหมทำไมแกถึงไม่มีเพื่อนคนอื่นเลยนอกจากฉัน เพราะมันไม่มีคนอื่นที่จะทนแกได้ไง
แล้วทำไมแกถึงทนฉันได้อะ ฮะ ทำไมแกถึงทนฉันได้ เพราะแกชอบอยู่กับฉันใช่ไหมล่ะ แกชอบไปช้อปปิ้งกับฉันให้ฉันซื้อของให้ให้ฉันเลี้ยงข้าว ให้ฉันจ่ายให้เวลาที่ไปเที่ยว ยืมกระเป๋าฉันไปอวดคนอื่น แกชอบแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกที่ฉันเป็นเพื่อนกับแกเนี่ย ก็เพราะว่าพ่อฉันทำงานให้กับพ่อแก แล้วที่ฉันยังคบกับแกต่อทั้งที่ฉันสุดจะทน ก็เป็นเพราะว่าฉันอยากอยู่ใกล้กับปกป้อง ลำพังตัวแกเนี่ยมันไม่ได้มีค่าในชีวิตฉันเลยสักนิด
แก้ว แปลว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแกคิดจะแย่งป้องไปจากฉันตลอดเลยอย่างนั้นสิ
แกต่างหาก ที่แย่งปกป้องไปจากฉัน ฉันรู้จักกับปกป้องมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วอะ ปกป้องเขาเลือกแก เขาไม่ได้เลือกฉัน
มันเป็นความผิดของฉันละสิ แกจะโทษฉันใช่ไหม ที่ฉันสวยกว่าฉันดีกว่า ฉันน่าสนใจมากกว่า ป้องเขาก็เลยเลือกผู้หญิงที่มีทุกอย่างที่พร้อมอย่างฉัน ไม่ได้เลือกคนขี้แพ้อย่างแก
เมย์
แก้ว แกรู้ใช่ไหม ถ้าฉันอยากได้ป้องคืน มันไม่ยากเลย แค่ฉันโผล่หน้าไปให้เขาเห็น เขาก็พร้อมจะทิ้งแกกลับมาหาฉัน แต่แกไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่คิดจะแย่งป้องกลับมาหรอก ฉันจะตายไปจากชีวิตป้อง ฉันจะไม่กลับไปคบกับเขาอีก แต่แกต้องทำอะไรบางอย่างให้ฉัน
ทำอะไร
อะไรนะ บ้านไอ้ป้องงั้นเหรอ ยายเมย์ไปซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
หลายปีแล้วล่ะค่ะแต่เมย์ไม่ได้บอกใครนอกจากแก้ว เขากลัวว่าถ้าพี่ไม้รู้จะเอาไปฟ้องป๊าแล้วเดี๋ยวจะโดนด่านะคะ
แง่ละสิมีอย่างที่ไหนใช้เงินไม่รู้กี่ล้าน ไปซื้อบ้านให้ผู้ชาย แล้วนี่ เธอมาบอกพี่ทำไม
ก็มีคนรู้จักของแก้วนะคะเขากำลังหาบ้านพักตากอากาศ แก้วก็เลยนึกถึงบ้านของป้อง เอารูปให้เขาดูแล้วเขาก็ชอบนะคะ พี่ไม้สนใจอยากจะขายหรือเปล่า
บ้านอยู่ไหน พาพี่ไปดูหน่อย
ฉันคุยกับพี่ไม้แล้วนะพรุ่งนี้จะพาเขาไปดูบ้าน
แก้วจะพาพี่ไม้มาพรุ่งนี้
คุณนี่เปลี่ยนใจแน่นะ
ฉันถอยไม่ได้แล้วล่ะ
คุณเคยสงสัยบ้างไหม ว่าทำไมเรื่องทั้งหมดนี้มันถึงเกิดขึ้นกับคุณ
เนี่ยเหรอ บ้านของไอ้ป้องที่ขายให้ยายเมย์ มึงกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้ากูเลย
กูว่ามึงคิดดีๆนะ ไหมมึง
ถ้าจะมีใครสักคนบนโลกใบนี้ที่เข้าใจความรู้สึกของนายตอนนี้ ฉันคิดว่าฉันคงเป็นคนหนึ่งในนั้น
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนใจ พรุ่งนี้เราจะจัดการพี่ชายของคุณกัน
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุดพ้นวันเวลา ทุกนาทียังคง หมุน ไป